สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้พามาดู มีอาหารเวียดนามอย่างหนึ่งเหมือนกับแค่เค้กบ้านเรานะครับ นะฮะเค้กหรือขนมไข่อะไรแบบนั้นนะครับ เป็นเค้กสไตล์แบบอบ อบเตาโบราณนะครับ แต่ว่านี่ครับเห็นแดงๆนั่นคือกุนเชียงฝานนะครับ แล้วไอ้เหลืองๆเนี่ยคือไข่เค็มนะฮะอันนี้เป็นแบบไม่ใส่อะไรก็ราคาประหยัดลงมาหน่อยนึงนะครับ แล้วที่สำคัญครับบางอันข้างในเนี่ยใส่เหมือนเป็นหมูสับนะครับ เป็นถิดนะครับเข้าไปก็คือ เป็นคล้ายๆเนื้อหมูสับนะครับ แปลกแปลกมากครับ เป็นคล้ายๆขนมเค้กโบราณแต่ทำเป็นแบบคาวครับ มีกุนเชียง บางทีมีหมูหยองมีทั้งกุนเชียงทั้งไข่เค็มครับ แปลกดีครับจากเมืองเจ้าดกประเทศเวียดนามครับผม ครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามีขนมแปลกสไตล์แบบนี้ด้วยนะฮะ ก็ถ้าใครไปเที่ยวนี่ก็มีขนมเปี๊ยะด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีขนมแบบนี้เพิ่มเข้ามานะฮะ Bánh Bong Lan นะฮะ ใครไปเที่ยวเวียดนามก็ลองหาชิมทานดูครับ จากเมืองเจ้าดกตอนใต้ของประเทศเวียดนามครับผม